ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับผม ทั้งจะแนมขวาก็ลงเขา จะแนมซ้ายรถก็มาแรง จะขอโชคขอเลขขอเบอร์ก็เสียวๆอยู่นะครับผมเนาะ ก็ ผมกำลังจะขึ้นเขาผมเดินทางมาจากทางนี้เพื่อจะมุ่งหน้าไปทางนี้จะกลับบ้าน พอดีมาเจอศาลเจ้าแม่ ห้วยหวดนะครับผมท่านผู้ชมนะ นี่ครับ ศาลเจ้าแม่ห้วยหวดนะครับท่านผู้ชม พอดีมาเจอตรงนี้พอดีเลย นะครับ นี่ครับผมเป็นศาลใหม่แต่ไม่มีรูปปั้นนะท่านผู้ชมเพราะว่าเห็นคนเขาผ่านไปผ่านมาเขาบีบแต่บอกกล่าวอยู่นะครับ ตรงนี้น่าจะมีโซลาร์เซลล์อยู่นะท่านผู้ชม นะครับ จะมีโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยววันนี้มาขอดูกันท่านผู้ชมนะ สังเกตดีๆนะเวลาเรามาขอตรงศาลไหนใหม่ๆถึงอยู่ในตรงหุบเขา ตามสถานที่ต่างๆเลขมักจะเข้าเด้ออย่าลืมเด้อคอยบอกไว้ก่อนเด้ออย่าลืมเด้อไอ้เรื่องนี้มักสิแม่นอีหลีเด้อท่านผู้ชม ท่านผู้ชมน่าจะรู้ดีนะครับผมเนาะ นี่ครับ ศาลเจ้าแม่ห้วยหวดเห็นไหม นี่ท่านผู้ชม
ตอนนี้ก็ออกจากพญาเต่างอยเนาะ
เนี่ย
อันนี้เขาเอิ้นเขาอีหยังกับเขาผู้วง เขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์
นะครับท่านผู้ชม
สวัสดี FC ทุกท่านแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวอาวิน พักกันขอเลยนะที่นี่
แต่ว่าเบิ่งเบิ่ง
สวัสดีครับหนุ่มอาม
สวัสดีครับ
รถเด้อหาเทียเขาแหกโค้งมาแหม
เออ ไอ้เราก็อองตรงเด้อ
มาแรงนะ
นะครับรถลงเขามาเป็นทางโค้ง
เลขก็อยากได้เสียวก็เสียว
แม่นแรกก็อยาก
เสียวนะครับ
เออ
ได้เสียวก็เสียวรถก็มาแรงเนาะค่ะ
นะครับ เมื่อกี้10 ล้อรถพ่วงมาอย่างแรงเลยเมื่อกี้เนี่ยเสียวเลย
นะครับท่านผู้ชม
ไปอาตอยอาวินไปขอเลย
ไปขออย่างเดียวเลย
จุดเลขทูบบอกเก้าเพิ่นกับโยเซียมซี่
โอเคไปเนาะค่ะ
บอกเก้าเดี๋ยวให้มาวินกับมาต่อยขอนะครับท่านผู้ชมผมสิท้ายให้เบิ้งรถให้
ศาลเจ้าแม่
เบิ่งรถเด้อ
ห้วยหวดนะครับ
ห้วยหวดนะครับรถมาแรงท่านผู้ชมเราอยู่บนเขาไงท่านผู้ชม นะครับอยู่บนเขานะครับ
รถลงเขาก็มาแรงเนาะค่ะเดี๋ยวขามไปเนาะ
ไปนะครับท่านผู้ชม
เอาตรงไปอยู่ในหลืบเลยเด้อเขาไปอยู่ถนนเด้อบ่ได้เด้ ท่านผู้ชม ศาลเจ้าแม่ห้วยหวด คือเสียวๆท่านผู้ชมนี่ผมจอดรถ ทะเบียนรถเหมือนเดิม
นี่เนาะค่ะศาล
1719
ศาลเจ้าแม่
เอาต่อยเข้าไปข้างในเลย เสียวรถลงมา
ลงมาของร้านแล้ว
เดี๋ยวทางนี้จะดูให้เอง นะครับ
อันนั้นคือสิเป็นศาลเก่าเพิ่น
นี่เป็นศาลตายายเห็นตายาย
ศาลตายายบ่ อ๋อนั่นเป็นศาลตายายอันนี้เป็นศาลดอกไม้ น้ำถวายขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ห้วยหวดค่ะ
แมน บ่มีพ่อสอเนาะอาวิน
บ่มี
บ่เห็น
แม่นบ่ น่าจะเป็นศาลอยู่กลางป่ากลางหยังนี่ท่านผู้ชม คือตรงเขานี่ข้างในไม่มีอะไรนะครับผมนะ แต่ถึงจะไม่มีอะไรแต่ผมก็ศรัทธาจะกราบตะไหว้ไม่ลบหลู่เพิ่น
แมน
แม่น
นะครับไม่ลบหลู่
ต้องแล้วครับถูกต้อง
แต่ว่าถ้าไปศาลนั้นน่าจะเป็นเจ้าแม่อยู่ตรงนั้น
ฮะศาลตายาย
ศาลตายายที่กัน กับศาลเจ้าแม่ห้วยหัวตายายแหละ
อ๋อตายาย
นะครับ
อ่ะ เดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนดอกไม้กราบไหว้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวผมถ่ายดูข้างหลังให้ดู
หาหมอ
นะครับท่านผู้ชมนะ คือ นี่ข้างบนก็จะเป็นป่านะครับ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้มอไซค์ครับซิ่งมา มอไซค์นี่สุดยอดเลย สุดยอดเลย
ลงน้ำ
ข้างหลังเดี๋ยวดูข้างหลังให้นะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าเจ็ดสีผ้าสามสีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลตายายเล็กๆนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับท่านผู้ชมนะคือด้านหลัง แต่เราไม่รู้ว่าวันที่พศนะครับ
เดี๋ยวเตรี ยมดอกไม้
ทั่วโลกเลยนะครับผม
นะครับท่านผู้ชม
ครับสวัสดีทางช่องหนุ่มอาร์มด้วยนะครับผม
เตรียมน้ำเตรียมดอกไม้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับอาวิน
ครับสวัสดีครับสวัสดีทางช่องป้าต่อยด้วยนะครับ
โอ้ นี่ศาลตายายท่านผู้ชม ที่อยู่ข้างในนี้นะครับ ครับ
แต่ว่าแนมเด้อแนมรถเนี่ย
นี่แหละคือปัญหา
เอาผู้สูงๆเอาน้ำแดงขึ้นถวายเพิ่นได้แล้ว
คนผ่านไปผ่านมาเขาก็จะบีบแตรบอกนะครับท่านผู้ชมเนาะ บีบแตรบอกเดี๋ยวก็ ตรงๆเลยเด้อเจ้าแม่เอ้ย เจ้าแม่ห้วยหวดท่านผู้ชม นะครับนี่รถลงมาผมเสียวๆดิ
ยางแห้ง
คือผมอย่างเสียวเลยท่านผู้ชมคือมันลงเขาชันมากเลยนะครับ ลงเขาชันมากท่านผู้ชม นี่ครับ ทางนั้นก็ลงเขา อีก คือเขามันขึ้นชันมากท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ผมอยู่แต่บนเขาเนี่ยท่านผู้ชม นะครับ แล้วมาวินขอมาบอกกล่าวนะครับเดี๋ยวเรามาส่องดูพร้อมๆกันให้สังเกตเลยว่าศาลในใหม่ๆเลขบักสีเขา นะครับ
เพราะว่าไปยืนอยู่ตรงหน้าไม่ได้นะครับท่านผู้ชม
แมนอาวิน
มันเป็นหลุม
มันเป็นหลงนะเห็นไหมนี่ท่านผู้ชม
ไปยืนด้วยเงิน
มันเป็นร่องน้ำนะครับท่านผู้ชมนะ
ยืนอยู่
เอาตรงนะอา
ตรงนี้
หินนี่ปานว่าจับว่างเลยเนาะ
แมน
มันว่ามันเป็นร่องน้ำมาอย่างดีเนาะ
เป็นร่องน้ำอย่างดีเลยบ่ได้เทปูน
บ่ได้เทปูนยาเลย ปานว่าจับว่างท่านผู้ชมนี่ มันเป็นร่องน้ำเวลาน้ำมาลงมาจากเขาท่านผู้ชมนะครับ น้ำลงมาจากเขา
ไล่ บนเขา
แมน
รถแต่ละคันนี่มายางแห้งเลย
แมนเอาต่อย
ระวังด้วยนะ
เดี๋ยวผมจะเป็นคนดูรถให้นะครับท่านผู้ชมเนาะ ดูรถให้ ศาลเจ้าแม่ห้วยหวดเป็นปะอาวิน
แมน
ห้วยหวด ครับอาวินกับป้าต่อยกำลังทำอยู่นะครับท่านผู้ชมนะผมคอยดูรถ นะครับ
ครับผม
นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทางช่องหนุ่มอาร์มเนาะค่ะ
นะครับ นะครับ
แต่ว่าเบิ้งถนนเบิ้งรถ
เบิ้งรถเด้อเบิ้งรถซอยข่อยเนี่ย
รถไม้ลงจาก
เบิ้งหันเสียวเบิ้งหันเสียวอยู่18 ล้อไหมป๊าดลงเขามาบักแห้งไหมเสียงวนวันวนวันวนวันอยู่
เดี๋ยวอันของปาต้อยไปตั้งนะคุณเนาะ
อืม
งั้นกล่องเนาะ
ตั้ง ทางไหน ทางไหนก็ได้เออได้หมดโอเคได้หมดเลย
งั้นกล่องไปตั้ง ตั้งด้วยก่อน นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอย้ายกล้องป้าต้อยก่อนนะ
เอา ตั้งทางไหน โอเคนะครับผม คือมันเป็นร่องน้ำท่านผู้ชมร่องไอ้
แต่ว่ากันว่า
เฮ้ย ว่าไง คือจังมันเสาะมาเลยเนาะคือจังเอาหินมาจับบ้างนี่ดีเลย
ก็คือธรรมชาติสร้างจากธรรมชาติ
วันนี้คือขอ CMC กับเลขทูบ
ค่ะ
อันนี้
สองอย่าง
คือขี่รถผ่านมาเนาะอาวินเนาะเจอเลยเนาะ
เนี่ยครับเจอมาเจอสัก
แล้วผมก็แวะเลยนะแวะขอเลยนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ศาลตากับยายแต่ตรงนี้น่าจะเป็นศาลเจ้าแม่
ห้วยหวด
ห้วยหวดแต่ยังไม่มีรูปปั้นนะแต่ถ้าขอได้โชคได้ลาภอาจจะเอารูปปั้นมาถวายเพื่อนก็ได้นะอาวินเนาะ
ถูกต้องครับ
นะครับ เสียวรถไม่ได้เสียวอย่าง
แม่นนี่ล่ะบ่เวลาขึ้นมาบ่ปานใดยามลง
เสียวแต่รถ
ยามลง
โอเคครับ
นะครับ
บอกครับ
ท่านผู้ชมครับ บอกกล่าวพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ลูกหลานทีมงานของอรุณชาแนลนะครับคือการอรุณพิเศษ การได้เดินทางข้ามจังหวัด มาหลายจังหวัดตั้งแต่สกลนครมาหา จังหวัดกาฬสินธุ์มื้อนี้ก็ขึ้นมาเขาวง กับบังเอิญมาเห็นศาลเจ้าแม่ห้วยหวดซึ่งลูกหลานพอเห็นแล้วก็เกิดความศรัทธาแต่มาสักการะกราบไหว้ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรก ของลูกหลานผู้คำหลายรอบ ที่นี่ลูกหลาน มาสักการะกราบไหว้การเป็นที่และทำขอโชคลาภ และลูกหลานก็ได้ มาเป็นสะพานบุญเพื่อที่ขอโชคลาภไปฝากไปตอน FC ทางบ้านที่กำลังรอชมรอคอยอยู่ทั่วโลก เพื่อหวังจะได้โชคลาภ ก็ขอให้เจ้าแม่ได้โปรดผายให้ลูกหลานให้โชคให้ลาภเลขท้ายรางวัลที่1 3โตตรงๆของงวดวันที่1ตุลาคมพ.ศ. 2566ขอให้ได้3โตตรงๆ เพื่อไปฝากไปตอน FC ทั่วโลกให้ได้ รุดจากหนี้จากสินให้เพิ่นได้มีเงินมีทองหาเพิ่นได้เงินได้ทองหาเพิ่นจากมาสร้างบูรณะศาลเจ้าแม่ให้ใหญ่โตให้ดูดีขึ้นกว่าเก่า ก็ขอให้เจ้าแม่โปรดภายให้ลูก ให้ลูกหลานด้วยเถิดสาธุ
ไปเรื่องมาเด้อ
ยังเลย ฟังฟัง ฟัง
เดี๋ยวจะเขย่าเซียมซีนะครับ เกี้ยมันหลาย
เนี่ยค่ะว่า
นั่น
ออกมาแล้วไม้ที่หนึ่ง
หมายแรกนะครับท่านผู้ชมหมายเลข7
หมายเลข7ครับ
หมายเลข7นะครับที่เจ้าแม่ ห้วยหวดเพิ่นหยิบให้นะครับท่านผู้ชม
อ้าว
ไม้ที่สองเอา
หมายที่สอง หมายเลข7อีกครับท่านผู้ชม
7 7เอาปะเนี่ย
7กับ1
ตัวเดียวกัน
พี่น้องกัน
หมายที่สาม อ้าว
หมายที่สามหมายเลข4
4ครับผม7 7 4
หรือ174
หรือ114ได้หมด
นะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ
14ก็ได้
ในการรับชม
ถามแล้วบันไดเขาเห็นจักขัน
บันได1 2 3 4 5 6 7ขั้น
บันได7ขั้นนะครับท่านผู้ชม
นี่ก็เจ็ดขันนะนั่นก็เจ็ดขัน
เออบันได7ขั้นเอาก็7 7เลยดิ เอาถึงแล้วแม่นอยู่ตั้งไหนแม่
บันได7ขั้น
เออ1 2 3 4 5 6 7บันไดก็7ขั้นทั้งสองเลยศาลตายายก็7ขั้น เอออะไรก็ติด7ขั้น
เออ
เออแม่น
บันไดก็เจ็ดขัน
เลขถูก
ถูกไหม เดี๋ยวมาดูเลขทูปกันดีกว่าท่านผู้ชม ดูเลขทูปกันดีกว่านะครับ เออ คอยเสียวรถ อาวินไปดูเลขทูป
เดี๋ยวไปเบิ้งเลขธูปกันนะคะ
เสียว
ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขทูปด้วยกันนะครับ
มันเสียวไหม
อันตราย
อันตรายเลยรถไหล แป๊บหนึงนะครับ เลขทูบนะครับ ได้มาแล้วนะครับ
กับศาลเจ้าแม่ห้วยหวด
นี่นะครับท่านผู้ชม
เป็นทาง
ทางลงจากเขาวงนี่เป็นทางโค้งนะครับอันตรายนะครับเคยมีรถ
52
หลายคนเลยนะครับ
เหมือนคล้ายๆเป็น520นะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอดูอีกตัวหนึ่งครับรอดูตัวหนึ่งแป๊บนึงนะครับ
ในส่วน ที่ลงไปนี่นะครับ
เลขทูบได้มาแล้วนะครับ
เป็น
เป็นศาลตายาย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ศาลตายายแล้วก็ศาลเจ้าแม่ห้วย
นะครับทางช่องเพียงสื่อเสนอนำเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมนะ
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูป
ใครได้แบบไหนก็ว่ากันไปได้มา520นะครับ มันเหมือนเป็น 620 เนาะถ้าไม่520ก็620แหละครับตามนั้น
เขย่าเซียมซี
นั่น ทูบติง
เอ้า น่ะ
อาถอยทูบติงเอง
แสดงว่าเจ้าแม่เพิ่นให้แล้ว
ฮะ เดี๋ยวมาเบิ่งแม่
เจ้าแม่เพิ่นให้แล้ว
ทูบติงเองมานี่
เอาตะกี้อันหันหน้ามาทางนี้เด้ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เอา
ทูบติงเอง
520ค่ะ
ถ้าว่าหา20กับ620
เป็นคือ6ก็ได้ตัวเทิงๆเนาะ
แมน
นี่เนาะค่ะเลขธูป520หรือไม่ก็620เอาตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีค่ะ
แมน นะครับได้มา เลขเสียมสีได้มา774อย่าลืมนะ7กับ1ตัวเดียวกัน แล้วก็เลขทูบได้มา520หรือ620พอดีตรงศาลที่เจ้าแม่นี้มาอยู่ตรงที่หลักกิโลตรงนี้พอดีเดี๋ยวผมจะพาไปเดินไปดู ว่าด้านหน้าด้านหลังหลักกิโลกิโลเมตรที่เท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวพาไปดูกันว่าเป็นยังไงแบบไหนตรงนี้มันจะเป็นทางน้ำไหลนะท่านผู้ชม นี่ ทางน้ำลงมา ครับผม นะครับโอ้มันเอาวิน หินทางน้ำไหลก็ดีแท้
เนี่ยเป็นแผ่นหินเลยเด้อ
เป็นแผ่นหินเลยท่านผู้ชมนี่
แผ่นหินเลย นี่ไปหอดเตาง้อยอีก8 กิโลอ่ะ
โอ้นี่ว่าอ๋อนี่ไงท่านผู้ชม ห่างจากเตางอย8กิโล สกลนคร39กิโล กิโลเมตรที่31 2339แล้วก็จะไปเขาวง36กิโลไปกุชินารายณ์48กิโลนะครับ โอ้ท่านผู้ชมแผ่นหินงามๆเนี่ยแผ่นหินอย่างสวยเลย นะครับ รถลงเขามา อันนี้ก็ลงเขาเห็นไหม ชันทิ้งลิงเลย นะครับ ชันทิ้งลิงเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวขอขามไปก่อน นะครับ ยังอ่ะ
ให้เลขทูปเสร็จเลขทูปหันขางเลย
หันข้างอีกบ่
แม่นหันขางอีก
หันข้างอีกท่านผู้ชมนะครับเลขป้าต่อยบอกว่าเลขทูบหันข้างเข้าไปอีก
ให้เสร็จเลขทูปหันขางเลย
โอ้ แสดงว่าอาวิน เลขทูบที่พอที่ให้เลขทูบบ่ถ้าบ่620กับ520ที่เขาเห็นกัน
เป็นไปได้ เนี่ยอาม
20หรือ 620นะครับเลขทูป
เลขทูปหันขางเลยเพราะทายเสร็จไหม
โอ้เลขทูปหันขางเลยติ
เลขทูบหันข้างท่านผู้ชม
ปกติหันหน้าออกมา
ตัวเลขหานี่คล้ายๆเป็นเลข6นั่นเลย
แมนอยู่ แมนถ้าบ่620กับ520อาวิน
ตามนั้น
แสดงว่าเจ้าแม่เพิ่นให้แล้วเนาะเจ้าแม่ห้วยหวด
อีหลี แมนครับ
ให้แล้วค่ะเลข
เจ้าแม่ห้วยหวดนะครับท่านผู้ชมนะ นะครับ รถก็เยอะท่านผู้ชม อยู่บนเขาเนาะ นะครับท่านผู้ชมนะ ก็เอาตามนั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็แล้วกันหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนส์ทองแหลกคนเดิมนะครับขอให้โชคดีกันทุกๆคนเด้อนะครับ กับศาลเจ้าแม่ห้วยหวดนะครับ ที่จะไปทางนี้ไปเต่างอย จะไปทางนี้ไปเขาวง ผมจะกลับร้อยเอ็ดครับผมนะครับสำหรับนี้โชคดีเฮงๆรวยสวัสดีครับผม
สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะได้กราบลา